เราเองนั้นเราก็เผชิญศัตรูของเราและศัตรูของเราก็ไม่ใช่ศัตรู ธรรมดาด้วย ใน1เปโตรบทที่5ข้อ8บอกชัดนะครับว่าให้เราจงควบคุมตัวเองระวังระวัยให้ดีเพราะศัตรูของท่านคือมาร เห็นไหมพระวจนะบอกแล้วชัดนะครับศัตรูของคริสเตียนทุกคนคือมารซาตาน มารซาตานนั้นเป็นเจ้านะครับ แห่งความชั่วทั้งสิ้นเจ้าแห่งเทพศักดิเทพอิทธิเทพผีวิญญาณชั่วทั้งสิ้น นี่แหละคือศัตรูของเราอยู่ เราไม่สามารถปฏิเสธแต่บอกว่าโอ้ไม่มีศัตรูฝ่ายวิญญาณ ท่านหลอกตัวเองไม่ได้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วพระคัมภีร์ได้บอกแล้วว่าศัตรูของเราคือมารซาตานและมารซาตานก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลเราด้วยนะครับอยู่ไกลจากเราไหม มารซาตานไปอยู่ในป่าไหมครับไปอยู่ในทะเลทรายแถว แอฟริกาไหม ไม่ใช่ พระคัมภีร์บอกเลยครับ มันเหมือนดุจสิงโตนะครับคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ แสดงว่าซาตานนั้นก็อยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละ คอยจ้องนะครับที่จะโจมตีชีวิตของท่านอยู่เสมอ แน่นอนมันไม่ได้เอามีดเอาปืนนะครับมาทำร้ายท่านโดยตรง แต่ซาตานโจมตีอะไรในความคิดของท่าน เวลาเรา อยากจะทำบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีแต่เราทำไม่ได้ สิ่งชั่วเราไม่อยากทำเรารู้ว่ามันไม่ดีแต่เราทำทำไมเราควบคุมไม่ได้อาจารย์เปาโลบอกแล้วเลยครับเพราะว่าซาตานนั้นโจมตีนะครับความคิดของท่าน และตัวบาปของท่านเนื้อหนังของท่านทำให้เราอยากจะทำสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นเอง นั่นสมองของคริสเตียนในความคิดนะคือสนามรบนะครับที่ซาตานกำลังโจมตีท่านอยู่ เอเฟซัสบทที่6ข้อ11นะครับจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อท่านจะสามารถต่อสู้อุบายของมารมารซาตานไม่เพียงแต่เป็นศัตรูแต่เป็นศัตรูที่มีอุบาย คำว่าอุบายหมายความว่ามีแผน มียุทธศาสตร์ ซาตานไม่ได้เป็นผีนะครับที่จู่ๆก็มาจ๊ะเอ๋ท่านในห้องน้ำมาหลอกท่านแค่นั้นไม่ใช่นะครับ ซาตานนั้นมีอุบายหมายความว่ามีแผนการมียุทธศาสตร์ในการเล่นงานชีวิตของท่านอยู่ มันมีวิธีนะครับเล่นงานเราอยู่ ไม่ได้ทำสงครามด้วยกำลังอย่างเดียวแต่เขาใช้สติปัญญาใช้สมองของเขา เขารู้นะครับว่าชีวิตของท่านน่ะทำอย่างไรนะครับที่จะล่อลวงท่านให้ท่านพ่ายแพ้นะครับในสงครามฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นจริงๆแล้วคริสเตียนนั้นเราพ่ายแพ้มากกว่าที่เราจะชนะ ถ้าเราไม่ตระหนักถึงสงครามฝ่ายวิญญาณที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอยู่ตลอดเวลา พระคัมภีร์จึงบอกเลยครับจงดำเนินชีวิตที่ควบคุมและระวังระไว้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยู่ในสงคราม คนที่อยู่ในสนามรบเขาจะต้องระวังตัวสูงไหมสูงมาก แต่คนที่อยู่ในครับในสภาวะที่สงบสุขสันติเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ฝ่ายวิญญาณของท่านอยู่ในสนามรบท่านมีศัตรูอยู่นะครับวันนี้ต้องถามตัวเราเองว่าเราระวังระวัยความคิด จิตใจของท่านสูงแค่ไหน มารซาตานมีแผนมีอุบายมียุทธวิธีล่อลวงท่านแน่นอน มารซาตานนั้นเขาเก่งนะครับ ในการล่อเหยื่อ ใครตกปลาก็จะรู้นะครับใช่ไหม ท่านก็ต้องรู้นะครับว่าปลาแต่ละชนิดนั้นเขาจะกินเหยื่ออะไรน้ำลึกแค่ไหนเหยื่อแบบไหนปลาชนิดไหนนะครับ ปลาที่มีชีวิตปลาที่เคลื่อนไหวอย่างไรที่จะล่อปลาได้ เขาก็รู้นะครับว่าเขาจะล่อท่านด้วยอะไร จริงไหม ทุกครั้งนะครับชีวิตเรานั้นมีการล่อลวงเต็มไปหมด เมื่อผมดำเนินชีวิตผมก็รู้ว่ามันมีสถานการณ์ที่ล่อลวงเยอะไปหมด แต่เราไม่ตกไปในอุบายของเขาเพราะเรารู้ทันนะครับ เรารู้ทัน